คุณเคยไหมครับพยายามอดอาหารเพื่อลดน้ำหนักแต่ทำไมตัวเลขบนตาชั่งกลับนิ่งสนิทเหมือนไม่ยอมขยับลงแม้แต่นิดเดียวเลยครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับสวัสดีครับผมพีทพิรวัตรจากเพจลืมป่วยเพจที่จะทำให้ทุกคนสุขภาพดีไปด้วยกันครับหลายคนนะครับอาจจะคิดว่าการอดอาหารทำให้น้ำหนักของเราลดลงได้แต่ในความเป็นจริงก็มีคนจำนวนไม่น้อยเลยครับที่พยายามอดอาหารแต่ไม่เห็นผลลัพธ์ของมันหรือบางคนนะครับยิ่งแล้วไปใหญ่น้ำหนักดีดขึ้นมามากกว่าเดิมก่อนที่จะอดอาหารอีกครับวันนี้ผมจะพาไปดูห้าพฤติกรรมที่ทำให้การไดเอทของคุณล้มเหลวแบบง่ายๆครับ หนึ่ง อดอาหารนานเกินไปจนระบบเผาผลาญพังครับ เวลาที่เราอดอาหารนานๆนะครับอดอาหารแบบที่พลังงานของเราไม่เพียงพอให้ร่างกายนำไปใช้ครับสมองจะสั่งให้ร่างกายของเราประหยัดพลังงานทำให้ระบบเผาผลาญของเราทำงานได้ช้าลงครับพอเรากลับมากินปกติน้ำหนักจึงเด้งขึ้นง่ายกว่าเดิมวิธีแก้ก็คือไม่ควรอดอาหารครับควรแบ่งมื้ออาหารเป็นมื้อเล็กอย่างสม่ำเสมอและมีความหลากหลายของสารอาหารครับ สอง กินน้อยแต่เลือกกินไม่ดี การอดอาหารนะครับไม่ได้แปลว่าเราจะกินอะไรก็ได้ในจำนวนที่น้อยๆครับหากไปกินขนมหวานชานมชาไข่มุกหรืออาหารฟาสต์ฟู้ดเพียงเล็กน้อยแต่ปริมาณแคลอรี่และน้ำตาลก็ยังสูงอยู่ครับสิ่งที่เราได้ก็คือไขมันสะสมนั่นเองครับแถมยังทำให้เราขาดสารอาหารที่มีประโยชน์ได้ครับทางที่ดีนะครับเราต้องพยายามเลือกกินโปรตีนที่ไร้ไขมันผักผลไม้และคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนครับถึงจะคุ้ม สาม ดื่มเครื่องดื่มที่มีความหวานแทนอาหารครับหลายคนบอกว่าเรากินน้อยแล้วแต่ทำไมน้ำหนักไม่ลงสักทีนะครับเพราะบางทีเราอาจจะยังดื่มกาแฟที่มีน้ำตาลน้ำหวานน้ำอัดลมชานมไข่มุกอยู่ก็ได้ครับการดื่มพวกนี้แบบไม่รู้ตัววันละ หนึ่งถึงสอง แก้วอาจทำให้แคลอรี่ของเราเพิ่มขึ้นเยอะมากครับจนทำลายแผนการลดน้ำหนักของเราได้ง่ายๆเลยครับถ้าเรานะครับอยากควบคุมรูปร่างลดน้ำหนักอย่างจริงจังนะครับควรเลือกดื่มน้ำเปล่าหรือเครื่องดื่มแบบไม่มีน้ำตาลจะดีกว่าครับ สี่ นอนน้อยและเครียดสะสม การอดอาหารทำให้ร่างกายหิวโหยอาจทำให้เรานอนไม่หลับเครียดมากขึ้นพอนอนน้อยนะครับร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนเกรลินที่กระตุ้นความหิวเพิ่มขึ้นครับเพิ่มให้เราอยากอาหารโดยเฉพาะของหวานและของมันครับซึ่งก็ไม่ดีกับการลดน้ำหนักของเรานะครับวิธีแก้ก็คือควรนอนหลับพักผ่อนให้ได้อย่างน้อยนะครับ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันและพยายามหาวิธีจัดการความเครียดครับเช่นการออกกำลังกายเบาๆหรือการนั่งสมาธิก็ได้ครับห้า ออกกำลังกายไม่สมดุลกับการกินครับแม้ว่าคุณนะครับกำลังอดอาหารแต่ไม่ได้ออกกำลังกายหรือออกกำลังกายไม่ถึงเป้านะครับร่างกายของเราก็อาจจะไม่ได้เผาผลาญมากเพียงพอครับในทางกลับกันถ้าเราออกกำลังกายหนักแต่หลังจากนั้นนะครับเราไปกินบุฟเฟ่ก็อาจจะทำให้การลดน้ำหนักของเราไม่ได้ผลเช่นกันครับดังนั้นเราควรรักษาสมดุลการกินและการออกกำลังกายอย่างเหมาะสมครับทั้งหมดนี้นะครับคือห้าพฤติกรรมที่ทำให้การอดอาหารของคุณไม่เห็นผลลัพธ์ครับ ใครที่กำลังงงว่าอดอาหารแล้วทำไมไม่ผอมสักที ลองเช็คพฤติกรรมตัวเองดูนะครับ แต่ทางที่ดีนะครับ เราไม่ควรอดอาหารครับ ทานอาหารในปริมาณที่สมดุล เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ และปรับให้ถูกทาง แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นครับ
ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อสิ่งดีๆไปกับคนที่คุณรักนะครับ และสาระดีๆแบบนี้ยังมีอีกมากมายเลยครับ อย่าลืมกดติดตามลืมป่วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกสาระสำคัญ แล้วเราจะมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ